สวัสดีค่ะเจอกันอีกครั้งนะคะกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบึงบูรนะคะ วันนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เรายังมาติดตามกลุ่มที่ได้รับงบประมาณจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาหาพี่ณัฐาทรัพย์ทวีนะคะเชิญด้านนี้ค่ะ ค่ะพี่ณัฐาหรือเรียกง่ายๆพี่หยองเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จ้า
จ้าวันนี้นะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอมาติดตามงบประมาณกลุ่มที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ซึ่งพี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ได้รับงบประมาณจากเรานะคะ อยากจะให้แนะนำกลุ่มของเราหน่อยว่าชื่อกลุ่มของเราชื่อกลุ่มอะไรคะ
กลุ่มทอผ้าไหม
กลุ่มทอผ้าไหม
ทอผ้าไหมย้อมสีบ้านหนองคูใหญ่ค่ะ
นี่เหรอโอ้
แต่อันนี้ย้อมสีธรรมชาติ
ค่ะ ทีนี้อยากจะถามว่าตอนนั้นที่เรากู้มานะคะ เราได้งบประมาณเท่าไหร่คะจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
130,000ค่ะ
หนึ่งแสน
130,000 บาท
สามหมื่นบาทนะคะ ซึ่งเรามาใช้ในการซื้อเส้นไหม
ค่ะ เส้นไหมอุปกรณ์ในการ
ค่ะ สมาชิกของเรามีทั้งหมดกี่คนคะ
5 คน
5 คน ซึ่งทุกคนก็ทอผ้าไหมเหมือนกันหมดนะคะ อยากจะให้บอกว่าเงินที่ได้มาจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ย เอามาทำอะไรบ้าง และประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นจากเงินก้อนนี้เราได้รับอะไรบ้างคะ
มันก็เป็นทุนที่หนึ่งมันเป็นทุนที่เรามาทำให้เกิดอาชีพ
ค่ะ
ประกอบอาชีพ แล้วก็มีรายได้
ค่ะ ค่ะ
มาใช้จ่ายในครัวเรือน
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็ได้ใช้ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ก็ขอบคุณค่ะกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ให้เงินทุนในการมาเป็นทุนมาให้ในการประกอบอาชีพในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มี ค่ะ ขอบคุณค่ะพอละ